พระวิทูรบัณฑิต ผู้บำเพ็ญสัจจะบารมี ณ มิคาชินะอุทยาน พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราช ได้พบชายสามคน คนที่หนึ่ง เป็นพระอินทร์แปลง คนที่สอง เป็นพญาครุฑแปลง คนที่สาม เป็นพญานาคแปลง ทั้งสี่มาที่อุทยานแห่งนี้ก็เพื่อหาที่วิเวกรักษาศีลอุโบสถ และได้สนทนากันว่าใครจะรักษาศีลอุโบสถได้ดีกว่ากัน พระอินทร์กล่าวว่าศีลของพระองค์ดีกว่าผู้อื่น เพราะพระองค์ได้สละสมบัติบนสวรรค์มารักษาศีล ส่วนพญาครุฑกล่าวว่า ศีลของตนดีกว่า เพราะว่าไม่จับนาคกินเป็นอาหาร แล้วพญานาคกล่าวว่า ศีลของตนดีกว่า เพราะตนไม่เคยโกรธพญาครุฑผู้เป็นศัตรู และพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชกล่าวว่า ตนหลีกหนีสิ่งยั่วยวนในวังเพื่อมารักษาศีล ฉะนั้นศีลของตนดีกว่าใคร แต่แล้วทั้งสี่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าใครรักษาศีลได้ดีกว่ากัน พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชจึงพามหาวิทูรบัณฑิตให้ช่วยตัดสิน ซึ่งวิทูรบัณฑิตนั้นเป็นบัณฑิตประจำราชสำนักพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราช มีหน้าที่ถวายความรู้ด้านต่างๆแก่พระราชา เมื่อวิทูรบัณฑิตได้ฟังเรื่องราวก็วินิจฉัยว่า สิ่งที่กษัตริย์ทั้งสี่ได้ทำนั้นล้วนเป็นความดีเสมอเหมือนกัน หากทำในฐานะและโอกาสต่างกัน หากมีพร้อมอยู่ในบุคคลใด ก็จะทำให้สงบ ระงับจากสิ่งเลวร้าย หรือบาปกรรมได้ กษัตริย์ทั้งสี่พอพระทัยในข้อวินิจฉัยของวิทูรบัณฑิตมาก เมื่อพญานาคกลับถึงนาคพิภพแล้ว ก็ได้เล่าให้นางวิมลาผู้เป็นอัครมเหสีฟัง นางจึงเกิดศรัทธาอยากฟังธรรมบ้าง จึงวางแผนให้พญานาคไปนำวิทูรบัณฑิตมายังนาคพิภพ นางจึงแกล้งนอนป่วย ไม่ได้ออกไปเฝ้าพระสวามีเหมือนแต่ก่อน พญานาคเสด็จมาเยี่ยมพระนาง นางจึงกราบทูลว่า ที่ป่วยเช่นนี้เพราะอยากได้หัวใจของวิทูรบัณฑิต พญานาคตรัสว่า อยากได้หัวใจของวิทูรบัณฑิต ก็เปรียบเหมือนอยากได้ดวงอาทิตย์ ยากที่จะเข้าถึงตัวได้ เมื่ออริทันตี ผู้เป็นพระธิดาทราบเรื่อง นางจึงกราบทูลพระนางวิมลาว่า จะขึ้นไปยังโลกมนุษย์ แล้วนำหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาถวาย ณชายฝั่งมหาสมุทรข้างป่าหิมพานต์ มีภูเขากาลคิรีตั้งเด่นตระหง่าน นางอริทันตีขึ้นจากนาคพิภพแล้วเหาะไปปรากฏตัว พร้อมกับขับร้องเพลงว่าผู้ใดนำหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาถวายมารดาของตนได้นางยินดีจะเป็นเมียของผู้นั้น ขณะนั้น ปุณณกะยักษ์ควบม้าสินทบ เหาะผ่านมาพบนางก็เกิดหลงรัก จึงรับอาสาจะนำหัวใจของวิทูรบัณฑิตมาให้ได้ นางอริทันตีได้พาปุณณกะยักษ์มาเฝ้าพระบิดาและพระมารดาในนาคพิภพ ปุณณกะยักษ์ เหาะไปเอาแก้วมณีดวงหนึ่งที่ภูเขาเวปุละ แล้วตรงไปยังเมืองอินทปัตแคว้นกุรุ เพื่อท้าพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชเล่นสกา ถ้าหากพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชชนะ จะได้แก้วมณีวิเศษและม้าสินทบ แต่ถ้าแพ้ จะต้องให้สิ่งที่ปุณณกะยักษ์ต้องการเป็นข้อแลกเปลี่ยน ยกเว้นแต่ตัวพระองค์และอัครมเหสี เมื่อการแข่งขันจบปรากฏว่า พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชพ่ายแพ้ ฉะนั้นปุณณกะยักษ์จึงกล่าวว่า ต้องการนำตัววิทูรบัณฑิตไป พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชทรงคัดค้าน เพราะพระองค์ถือว่าวิทูรบัณฑิตเป็นญาติคนหนึ่ง เมื่อทั้งสองตกลงกันไม่ได้ จึงไปหาวิทูรบัณฑิตเพื่อให้ช่วยตัดสิน ฝ่ายวิทูรบัณฑิตกล่าวว่าตนเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราช เป็นทาสรับใช้มาตั้งแต่เกิด และไม่อาจยกตนเสมอพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราช จึงไม่ยอมยกเว้น พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชเสียพระทัยมาก แต่ต้องยอมให้ปุณณกะยักษ์นำตัววิทูรบัณฑิตไป ปุณณกะยักษ์บอกให้วิทูรบัณฑิตเกาะหลังไป แล้วตนเองก็ควบม้าเหาะมุ่งหน้าไปยังเขากาลคีรีในป่าหิมพานต์ ขณะที่ควบม้าไปนั้น ปุณณกะยักษ์คิดฆ่าวิทูรบัณฑิตอยู่ตลอดเวลา จึงควบม้าเล็ดลอดไปตามระหว่างกิ่งไม้และก้อนหิน วิทูรบัณฑิตจึงถามเหตุผลที่คิดจะฆ่าตน ปุณณกะยักษ์ตอบว่าเพื่อนำหัวใจไปให้นางวิมาลา มเหสีของพญานาค ผู้เป็นแม่ของนางอริทันตี หากทำได้สำเร็จ ก็จะได้นางอริทันตีมาเป็นคู่ครอง วิทูรบัณฑิตได้แสดงธรรมให้ปุณณกะยักษ์ฟังสรุปได้ว่า ไม่ให้ทำลายมิตร ไม่ให้หลงไหลในสตรี จนปุณณกะยักษ์เลื่อมใส แล้วจึงให้ปุณณกะยักษ์พามายังนาคพิภพ วิทูรบัณฑิตได้แนะนำพญานาควรุณ ให้ทำบุญด้วยการแผ่เมตตาจิตให้แก่นาคบริวารทั้งหลาย จากนั้น จึงเข้าพบนางวิมลา ทันทีที่ทราบว่าชายที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคือวิทูรบัณฑิต นางวิมาลาก็ดีใจมาก พญานาควรุณกับนางวิมาลาเกิดศรัทธาวิทูรบัณฑิตมาก จากนั้นจึงยกนางอริทันตีให้แก่ปุณกะยักษ์ตามที่ตกลงไว้ ฝ่ายปุณกะยักษ์ก็ปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ได้กล่าวยกย่องวิทูรบัณฑิตว่าเป็นผู้มีพระคุณ แล้วได้มอบแก้วมณีดวงที่ท้าพนันกับพระเจ้าธนัญชัยโกรพราชให้ จากนั้นจึงพาวิทูรบัณฑิตขึ้นหลังม้ามาส่งที่ยังกรุงอินทปัต วิทูรบัณฑิตได้อวยพรให้ปุณกะยักษ์กับนางอริทันตีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วทั้งสามก็ลาจากกัน